สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับพบกับผมเหมือนเดิมทุกวี่ทุกวันรู้อยู่แล้ว SLEEPNORTH ในหนังกัปตันอเมริกา Civil War นั่นนะครับได้มีการเฉลยว่า Winter Soldier หรือบัคกี้เนี่ยสามารถถูกสะกดจิตได้โดยการสั่งการควบคุมจากใครก็ได้นะครับคือไทยแลนด์ใครดีใครก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้กูก็เหมือนโดนสะกดจิตแล้วแม่งจิกหัวใช้กูยังกะทาส และการจะสะกดจิตเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับท่องบทอะไรบางอย่างชุดคำชุดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้ยินแล้วก็สามารถถูกสะกดจิตได้ซึ่งคนที่มารับบทบัคกี้เนี่ยนั่นก็คือเซบาสเตียนสแตนสแตนเนี่ยถึงกับเล่าเลยว่าเขาเนี่ยเจอเรื่องประหลาดๆเกี่ยวกับเรื่องสะกดจิตเนี่ยบ่อยมากๆนะครับในชีวิตจริงที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนังเฮี้ยห่านอะไรเลยเจอจนกูหลอนไปหมดแล้วเป็นที่อะไรนักหนาเจอหน้ากูต้องท่องนะโม ซึ่งเซบาสเตียนสแตนก็เคยเล่าว่ามันมีคนพยายามท่องบทสวดที่ห่านอะไรก็ไม่รู้นะครับแพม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 ต่อหน้ากูอ่ะแล้วก็ไม่สนนะว่ากูจะจ้องหน้าหรือกูจะทำเหี้ยห่านอะไรก็ตามแต่หรือควรจะอายสักนิดหนึ่งก็ได้นะซึ่งเซบาสเตียนเจอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยทุกเช้าเลยตอนที่ออกไปแดกกาแฟคือมึงว่างมากหรือไงจ้องกูอยู่ทุกวันถ้ากูเป็นปลาไหลกูมีลูกเป็นหลานแล้วน่ะ
พ่อ พ่อ พ่อตาย
ซึ่งวิธีการแก้ไขของเซบาสเตียนน่ะนั่นก็คือพยายามเล่นด้วยแม่งเลยคือพยายามที่จะทำให้พวกนั้นน่ะเห็นว่ากูไม่ร้อนกูไม่หนาวอะไรเลยมึงเล่นอะไรมากูก็เล่นตามมึงแต่ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่ยิ่งกูเล่นมันก็เล่นกับกูเอาละไงคราวนี้แม่งเล่นไม่หยุดละจนกูเนี่ยเริ่มเบื่อกับชีวิตละอะไรกันนักกันหนากูอยากจะลาบวชสักสามพรรษา และกูอยากถามสักข้อหนึ่งและเป็นที่อะไรต้องร้านกาแฟด้วยที่อื่นก็ไม่ค่อยมีนะถึงขนาดที่บางครั้งบางทีเนี่ยสแตนมองหน้าแม่งเลยอ่ะมึงจะหยุดพูดเมื่อไหร่กูมองหน้ามึงอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่กูแต่กูก็จะมองกูอยากจะรู้ว่ามึงจะหยุดเมื่อไหร่แล้วสรุปเป็นไงมึงท่องเสร็จมันก็ไม่ได้มีเหี้ยห่านอะไรเกิดขึ้นเพราะว่านั่นมันคือหนังนี่มันคือเรื่องจริงมึงคิดว่ากูเป็นเด็กอนุบาลสองหรือยังไงถึงแยกแยะเรื่องนี้ไม่ออกเลยอ่ะ แต่เซบาสเตียนก็คิดในแง่มุมที่ดีบ้างนะครับว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราควรที่จะมี moment ซึ่งกันและกันมันก็โอเคนะการที่คนพวกนั้นอินจากหนังแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขาดูหนังของเราแล้วก็ชื่นชอบอะไรบางอย่างในตัวเราแล้วก็อินกับเราหรือจำเราได้อะไรประมาณนั้นมันยังดีกว่าที่เขาเนี่ยไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำว่ามึงเป็นใครวะมึงเล่นหนังอะไรวะมึงเป็นนักแสดงเหรอกูไม่เห็นรู้จักมึงเลยมึงเล่นอะไร แต่ผมจะขอพูดอีกรอบหนึ่งว่า ต่อให้มึงท่องบทหรือสวดบทเหี้ยห่านอะไรก็ตามแต่สักล้านรอบ มันก็ไม่ได้มีวันวิปโยคถล่มฟ้าดินพิภพแยกเป็นสามทางเลยแม้แต่สักกระติดหนึ่ง ถึงแม้ว่ากูจะนั่งยานข้ามกาแล็กซี่มานั่งฟังมึงพูดบทสวดอะไรก็ตาม ซึ่งบทสวดของบักกี้เนี่ยมันก็มีประมาณว่าปรารถนาสนิมเขอะสิบเจ็ดเตาหลอมเก้าเนื้องอกงอกมึงไม่ผ่าตัดวะคืนสู่เหย้าหนึ่งลดสินค้าแต่ต้องพูดเป็นภาษารัสเซียเท่านั้นนะครับโอ้ยกระจอกมึงมาบ้านกูนี่เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าของจริงเขาพูดกันยังไง
ลามาอย่าขาดสายสัพพะชัยสิทธิเมตัวขาตั้งสิบนิ้วสดดาวังคิวมีได้